สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการกินดีอยู่ดีค่ะ Good Food Good Health นะคะ ติดตามชมกันได้นะคะ เป็นประจำกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เคยบอกไปว่าอาหารการกินนะคะ มีสิ่งที่สำคัญนะคะ ต่อสุขภาพร่างกายของเรามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกกินดีแล้วก็อยู่ดีเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ หรือไม่ถ้าใครที่บอกว่าเลือกที่จะกินไม่ดี ภาวะขาดโภชนาการในร่างกายของคุณเนี่ยจะทำให้โรคร้ายต่างๆ ทั้งโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดัน ย่างกลายเข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ และวันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่าน ที่จะมาพูดคุยกับเราและไขข้อข้องใจ รวมไปถึงตอบปัญหาต่างๆนะคะ ให้คุณได้กระจ่างเลยแหละค่ะสำหรับในช่วงแรกของเราค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ กับช่วงหยุดป่วยด้วยตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเอนไซม์คืออะไรนะคะหลายคนจำนวนมากเลยนะคะที่ไม่รู้ว่าคือได้ยินบ่อยๆค่ะเอนไซม์แต่ไม่ทราบว่าเอนไซม์คืออะไรและมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงนะคะ เราก็จะมาทำความเข้าใจสั้นๆกันนิดนึงค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาพูดถึงขั้นต่ำสุดหนึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะเข้าใจว่าเอนไซม์คืออะไรและมีประโยชน์ยังไงต่อร่างกายแต่ว่าพี่แคทจะทำการย่อมาสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆนะคะว่าเอนไซม์เนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตของสิ่งมีชีวิตมากคือไม่เฉพาะมนุษย์นะคะ มีความจำเป็นต่อพืชและต่อสัตว์ด้วยนะคะก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะพืชก็มีชีวิตนะคะนะคะแล้วก็มีความจำเป็นต่อสัตว์ก็คือ เราจะสมมุติง่ายๆนะคะว่าอย่างเราเนี่ย รับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยถ้าไม่ได้รับการย่อยเราก็จะมีอาการเกิดขึ้นก็คือปัญหาตามมานะคะก็คืออาจจะท้องอืดอาจจะเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหารอาจจะเป็นมะเร็งที่ลำไส้หรืออาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เนื่องจากว่าขาดเอนไซม์นั่นเองนะคะ แล้วเอนไซม์เนี่ยร่างกายเราผลิตเองได้ค่ะนะคะ ผลิตเองได้โดยที่มันเป็นความอัตโนมัติของร่างกายนะคะ ที่ต้องผลิตเอนไซม์ขึ้นมาจากตับนะคะ เพื่อที่จะทำการย่อยอาหาร แล้วทำการซ่อมสร้างเซลล์ ส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แต่เราใช้เอนไซม์ที่มีอยู่ในร่างกายเราเนี่ยไปมากเลยค่ะ มากโดยไหนโดยการที่ว่า เราดื่มเรา เราดื่มในสิ่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายนัก หรือเราสูบบุหรี่นะคะ หรือเราสูดดมอากาศที่เป็นพิษนะคะ หรือเราบริโภคอาหารที่มีสารพิษเจือปนอยู่ในนั้น โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ เป็นต้นว่าไก่ทอดที่ทอดน้ำมันดำๆนะคะ แล้วก็พวกกลุ่มปิ้งย่างต่างๆ หรือกลุ่มอาหารหมักดองนะคะ พวกอาหารหมักดองเหล่านี้เนี่ยก็จะมีสารปนเปื้อนต่างๆที่เจือปนมาในอาหารนั้น เมื่อเราบริโภคเข้าไปนะคะ เอนไซม์ที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยก็จะช่วยกันขับสารพิษนั้นออกมาจากร่างกายนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเอนไซม์ที่น้อยลงน้อยลงคือหมายถึงว่าพออายุเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เอนไซม์นี่ก็จะลดน้อยลงน้อยลงน้อยลง แล้วเราต้องเติมค่ะ เราต้องเติมเอนไซม์เข้าไป เอนไซม์จะได้จากไหน ได้จากผักสดผลไม้สดค่ะ นะคะ สิ่งสดเหล่านี้เนี่ยหมายถึงจากต้นแล้วก็มาบริโภคเลยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเด็ดจากต้นแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ สองวัน สามวัน สี่วัน อันนั้นเอนไซม์ก็หายไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ก็ตาม เมื่อโดนโดนแรงกระแทกหมายถึง เอาไปปั่น เอาไปต้ม เอาไปหั่นหมดแล้วค่ะ นะคะ เอนไซม์ก็จากไปแล้วค่ะ สยนาระแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาคิดว่าทำยังไงเราจะได้เอนไซม์สูงสุดจากการบริโภค เราก็คงไม่มีเวลามากพอใช่ไหมคะ ที่จะต้องมาปลูกผักทานเองนะคะ หรือปลูกผลไม้เพื่อทานเองนะคะ ตอนนี้อย่างเข้าหน้าร้อนเนี่ยนะคะ ก็จะมีมะม่วงใช่ไหมคะ มะม่วงเนี่ยเมื่ออ่อนแล้วก็จะมาหาแก่ เมื่อแก่แล้วก็จะเป็นสุก จากแก่ไปหาสุกเนี่ยค่ะ ใช้เอนไซม์ในการทำให้แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล เราก็จะได้ทานมะม่วงที่หวานอร่อย จากขบวนการทำงานของเอนไซม์นั่นเองนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้พอจะเข้าใจเรื่องเอนไซม์บ้างไหมคะนะคะ เอนไซม์นี่คืออยู่ในร่างกายเรามีอยู่แล้วนะคะ แต่เราต้องแสวงหาจากภายนอกเข้ามา เพราะว่าร่างกายใช้อย่างหมดเปลืองไปนะคะ แล้วก็เอนไซม์ทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ มีเอนไซม์ประมาณ สองพัน กว่าชนิด สองพัน กว่าชนิดเนี่ยจะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือย่อย แป้งและน้ำตาลนะคะ แล้วก็ย่อยโปรตีน แล้วก็ย่อยไขมันนะคะสามกลุ่มใหญ่ๆนี้จะแบ่ง การหน้าที่การทำงานโดยไม่แย่งกันค่ะใครทำหน้าที่ไหนก็ทำหน้าที่นั้นโดยเอนไซม์เป็นผู้จัดการของร่างกายนั่นเองนะคะร่างกายไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือไม่เจ็บป่วยก็ต้องการเอนไซม์ทั้งนั้นค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาทักคุณว่าอุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่า อายุห้าสิบแล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะยังกับคนอายุสามสิบกว่า มั่นใจเถอะค่ะว่าคุณมีเอนไซม์อยู่ในร่างกายเพียงพอค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนทักคุณว่า จริงเหรออายุห้าสิบแล้วโอ้โหดูดูยังกับหกสิบเนี่ย นั่นเลยค่ะต้องพิจารณาตัวเองอย่างมากๆเลยนะคะว่าเราทำร้ายร่างกายเราแค่ไหนร่างกายถึงได้ทรุดโทรมขนาดนั้นนะคะร่างกายเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกค่ะ ว่าเอนไซม์เป็นตัวบ่งบอกค่ะว่า ตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ นะคะอย่างเห็นเด็กๆเดินมานี่เราบอกอุ้ยเด็กคนนี้อายุไม่เกินสิบห้า ทำไมคะถึงเราถึงรู้ว่าเด็กคนนั้นอายุไม่เกินสิบห้า เราก็จะเห็นหน้าตาของเขานะคะหน้าตาของเขาว่าเด็ก แล้วก็มีแววของความเป็นเด็กนะคะ มีแววของความน่ารักนะคะในที่สุดเราก็สรุปได้ว่าเด็กคนนั้นอายุไม่เกินสิบห้าปีนั่นเองนะคะอย่างเราก็ไปมองถึงคนคนหนึ่งว่าอืมคนนี้ต้องมีเจ็ดสิบแน่เลยอย่างคนมองมาถึงพี่แคทเนี่ยพี่แคทหกสิบเอ็ดแล้วนะคะปีนี้นะคะแต่หลายคนยังบอกว่าไม่น่าถึงเลยน่าจะอยู่สัก สี่สิบแปดปีกว่าๆความจริงมันก็เลยหลักสี่มานานแล้วล่ะค่ะตอนนี้เลยไปถึงสระบุรีไปแล้วนะคะ เรามาคิดไงคะว่าเราสามารถรักษาตัวเองนั้นได้ยังไง เราก็มีทางเลือกค่ะตัวเอนไซม์ที่อยู่ในกรีนไซเบอร์นะคะสามารถที่จะประคับประคองร่างกายคุณให้ตลอดรอดฝั่งได้สามารถที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยเติมเต็มในส่วนที่ขาดไปนะคะแล้วสามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรากระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย โดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิด ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย ต้องมีองค์ประกอบ สาม อย่างนี้คือ หนึ่ง มีสารอาหารสำคัญกรดอะมิโน วิตามิน เกลือแร่และกรดไขมันชนิดดี สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากพอ สาม อุดมไปด้วยเอนไซม์กรีนไซเบอร์ ประกอบด้วย สาหร่ายสไปรูรีนา จมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง เอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง ยี่สิบ ชนิด กรีนไซเบอร์ หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท บรรจุ หนึ่งร้อย แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง เก้าร้อย บาท ซื้อ สาม กล่อง ลดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
มาถึงช่วงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่วงค่ะที่ทางรายการของเราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงในวันนี้ค่ะ จะมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านจะมาพูดคุย เกี่ยวกับวิธีการดูแลและป้องกันตัวนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคร้ายนะคะ และที่สำคัญเขาทำยังไงจนถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะในช่วงกำลังใจสู้โรคค่ะ
ครับสวัสดีครับผม นายไพฑูรย์กองมาลีนะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ก็อยู่บ้านเฉยๆ เพราะเป็นคนป่วยครับ
<laughs> ค่ะ พี่ชื่ออรนุชสมวัฒนัยนะคะ เป็นแฟนของพี่ไพฑูรย์นะคะ แรกเริ่มเดิมทีเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรเพราะร่างกายเขาแข็งแรง ทีนี้อยู่มาอยู่มาเราไปทำความสะอาดบ้าน แล้วบ้านเหมือนกับมันมีฝุ่นมีอะไรเยอะๆเนี่ยมันมาโดนเขาแล้วพี่ก็เลยเอายาแก้แก้คันนะให้เขาให้เขาทานไปสามเม็ด แล้วเหมือนกับเขาก็ตัวร้อนเป็นไข้เขาก็ทานยาแก้ไข้ พอตอนเช้าตื่นเช้ามาตอนเช้าเขาชัก เขาชัก พี่ก็เลยต้องพาเขาไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลจากบ้านพี่บ้านพี่อยู่ ตรงตลาดปู่โพ ไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็กินเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไปถึงบ้านเขาก็ชักตัวเก่งตากลับมีแต่ตาขาวตาดำไม่มี ไปโรงพยาบาลหมอเขาก็เอา เข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็เอาไอ้ที่เหมือนไอ้ที่ไฟผ่าตัดน่ะอังมาที่ตัวเขาเขาก็ไม่คลายไม่อะไรหมอก็เลยเอาเข้าห้อง เอาไปเข้าห้องปลอดเชื้อ แล้วก็ เขาบอกว่าให้ยาเขาก็ให้ยาเออให้ยาแก้ชักให้ยากันชักทีนี้ยานี่มันก็แรงทำให้ผิวหนังเขาไหม้
ไม่นะ
ไหม้ไหม้หมดเลยอ่ะไหม้แล้วก็หนังลอกออกมาหมดเลย
ไม่
แล้วเสร็จแล้ว อยู่ได้สองวันสามวันเขาก็ไม่ดีขึ้นเออคุณหมอบอกว่าเขาอ่ะหายใจเองแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วหมอบอกว่าเออวันนี้นะจะลองให้อาหารทางสายยางดูถ้าให้อาหารทางสายยางถ้าร่างกายรับก็โอเคถ้าร่างกายไม่รับก็ต้องทำใจนะเพราะหมอก็บอกว่า เอ่อส่วนอื่นมันก็มันไม่มันยังหาสาเหตุไม่ได้แล้วก็ตอนนั้นช่วงนั้นเขาก็เจาะ น้ำที่ไขสันหลังไปตรวจแล้วทีนี้หมอก็ให้อาหารวันแรกหมอก็ให้อาหารร่างกายเขาก็รับอันนี้ก็บอกแม่แม่ก็บอกว่าไปหาเพื่อนเพื่อนเขาก็ให้ไอเนี่ย อ่าให้บอกว่าเป็นเอนไซม์มาให้ตอนนั้นมาให้ไม่ได้มีขวดมีอะไรมาให้เราก่อนมาให้เรามาให้เรากินบอกว่าเราจะให้ยังไงอ่ะหมอก็อยู่จะให้ยังไงแต่หมอเขาจะว่าเอาเขาก็เลยบอกว่า ให้เราไปขออนุญาตหมอว่าเราให้อาหารเองได้ไหม อ่าเราก็พอขอหมอหมอเขาก็ให้เราให้อาหารเองได้เราก็แกะแคปซูลอ่ะเอาผงผงมาผสมอ่ะไอ้ของเหลวอ่ะที่ที่เขาให้ทางสายยางอ่ะผสมให้เขากินครั้งหนึ่งสิบเม็ดมั่งห้าเม็ดมั่งแล้วแต่เพราะเราก็ไม่มั่นใจตอนแรกเราไม่มั่นใจว่าจะให้เพราะว่า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แล้วเขาเป็นถึงขนาดนี้แล้วเราก็ไม่กล้าทีนี้ มาคิดอีกทีแม่เขาบอกก็ลองดูมันไม่มีทางไหนแล้วเราก็เลยเอาก็เอาวะเพราะว่าอยู่ใกล้หมอเป็นอะไรนี่หมอช่วยได้อยู่แล้วเพราะอยู่กับอยู่กับหมออยู่แล้ว เราก็เลยให้เขาทานไป สามสี่วันห้าวันอาการเขาก็หมายถึงว่าในร่างกายเขาก็เริ่มรับขึ้นแล้วก็ไอ้อะไรนะเขาที่จะมีวัดไอ้ตรง อะไรอะอุณหภูมิอะไรอะไรเขาวัดอะไรอะไอ้
เส้นไอ้เนี่ย
ที่มันเป็นเส้นๆอะเขาวัดอะไรอะนั่นน่ะการหายใจหรือว่าความดันอะไรเงี้ยมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
โทรทัศน์ที่เป็นเส้นเส้น
ก็เราก็ให้อย่างเงี้ยไปสิบวันห้าสิบวันสิบห้าวันให้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะกินไปเรื่อยไปถึงวันที่ยี่สิบหมอก็เริ่มเอาสายนู่นออกสายนี่ออกเราก็ให้กินอยู่เงี้ยเขาเอาข้าวต้มมาให้เราป้อนเราก็แกะแคปซูลเนี่ยแหละเอาโรยข้าวต้มให้เขากินเพราะว่าเขายังทานยาเป็นเม็ดไม่ได้เพราะร่างกายเขาก็ยังไม่ได้รู้สติดีตื่นมาเขาก็จำอะไรไม่ได้ เราก็ถามหมอคุณหมอว่าเออทำไมเขาถึงจำอะไรไม่ได้คะเขาก็บอกว่า ยังโชคดีนะที่สมองที่เขาเป็นเนี่ยไอ้สมองส่วนความจำที่มันตอนก่อนที่จะมาโรงพยาบาลที่มันหมดที่มันไอ้นี่ไปอ่ะ ที่มันขาดอากาศไปเนี่ยคือสมองส่วนความจำทำให้เขาจำอะไรไม่ค่อยได้ได้หน้าลืมหลังช่วงห้าปีตรงที่เขาเป็นอ่ะห้าปีลงไปเนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็เออก็ยังดีนะที่ว่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็ยังดีแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้เขากินยามาเรื่อยๆ แล้วสรุปหมอเขาบอกว่าเขาอ่ะเอาที่ว่าเอาไอ้ไอ้เจาะไขสันหลังไปตรวจหมอก็บอกเขาเป็นไวรัสตับอักเสบ เอ บี ซี นะแล้วก็มีเชื้อราขึ้นสมองเพราะว่าเขาแบบชอบเอาไอ้พวกขนนกพวกเศษไม้กิ่งไม้ตามหล่นตามพื้นแล้วก็ชอบมาปั่นหู หมอว่าเออก็ยังโชคดีนะที่ว่าไม่ได้เป็นส่วนอื่นถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปนะเป็นแค่นี้ก็ยังดีแล้ว ก็อยู่โรงพยาบาลประมาณ เดือนเศษๆนะคะก็ออกมาช่วงเป็นใหม่ๆเนี่ยคุณหมอบอกให้ทำใจในทางบ้านเนี่ยไปจองวัดกันไว้แล้วอ่ะ คิดว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วออกมาใหม่ๆก็ ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะพูดถึงอ่ะออกมาก็เดินก็ไม่ค่อยจะมีแรงแต่เราก็ได้กินยาตัวนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ยาที่โรงพยาบาลให้มาเนี่ยมันเป็นยาแรง กินแล้วตัวก็จะดำตัวไหม้หน้าไหม้
กินแล้วตัวไหม้ ตัวไหม้หมดเลย
แล้วก็ ไม่ให้กินแล้วก็เอาแต่ของเอาแต่ไอเอนไซม์ตัวนี้ให้กิน ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะหมอนัดก็ไปทุกนัดแต่ว่าก็ได้ยามาตลอดแต่ว่าเราก็ไม่ทาน ก็ทานแต่เอนไซม์มาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่นี่มาปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆก็สุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะ
ก็ทานวันละสี่สิบเม็ด
สาม
เช้าเช้าก่อนอาหาร กลางวันก่อนอาหารแล้วก็เย็นก่อนอาหารแล้วก่อนนอน
ตอนที่เป็นก็ที่เราอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ที่เขานอนเกร็งชักเนี่ยตาเขาอะตาดำเขาจะกลับขึ้นไปเหลือแต่ตาขาวแล้วน้ำในน้ำที่เราทุกคนเนี่ยนะจะมีน้ำในตามันจะมีน้ำหล่อหล่อเลี้ยงตาอยู่เนี่ยแต่เขาไม่มีแห้งอะหมอต้องเอาผ้าก๊อซมาปิดตาเขาเอาไว้ แล้วก็ ก็จะเกร็งอยู่งั้นพอแต่พอหมอให้อาหารวันที่สี่วันที่สี่มั้งคะหมอเริ่มให้อาหารทางสายยาง วันที่ห้าเนี่ยที่เราเริ่มเอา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 กรีนไซเบอร์เนี่ยให้ทานเนี่ย เขาจะค่อยๆทานแล้วก็จะดีขึ้นวันที่หกวันที่เจ็ดเขาก็จะเริ่มกระดิกตัวได้เริ่มอะไรได้มันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะพอเขาฟื้นมาแล้วก็เขาก็ ยังไงอะเขาก็จำเราได้นะเรียกหาเราได้พูดคุยได้เหมือนปกติเลยไม่เหมือนคนที่แบบ เจ็บปวดหรือเป็นอะไรก็เหมือนอย่างเราเราธรรมดาแต่เพียงแต่ว่านอนอยู่บนเตียงอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ตัวที่ที่อยู่โรงพยาบาลนานเพราะว่าตัวเขาอะ เขาให้ให้ยาให้ยากันชักแล้วตัวเขาไหม้หมดนะคะต้องรักษาแผลเพราะมันเป็นทั้งตัวเลยมันผิวหนังมันลอกหมดทั้งตัวเลยอะมันก็ต้องอยู่โรงพยาบาลนั้นแต่อาการส่วนส่วนอื่นเขาดีหมดแล้วค่ะ
มันจะไหม้
พูดจากันรู้เรื่องแต่ก็จะจำได้จำไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่ก็พูดกันรู้เรื่องอะไรรู้ลุกเดินเหินไปไหนมาไหนได้ หมอเขาค่อยๆถอดสายนั่นออกสายนี่ออกทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยค่ะพอกลับมาบ้านก็อาการดีเหมือนเราอย่างเงี้ยปกติเพียงแต่ว่าร่างกายมันจะอ่อนแอมันจะอ่อนเพลียอย่างเงี้ยแล้วคุณหมอให้ยามาเราอ่ะด้วยความที่เราก็เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะนะเราก็ต้องเชื่อยามากกว่าเราก็เอายาให้ของหมอที่ให้มาให้เขากินด้วยพอให้เขากินกินไปแล้วก็มาดูเอ๊ะ ทำไมตัวเขาก็แบบ
ดำลงดำหน้าก็จะดำ
มันไหม้อ่ะ หน้ามันก็ใครๆก็ทักทำไมหน้าดำทำไมตัวดำ แล้วก็ไปแล้ว แล้วแล้วก่อนที่ออกจากโรงพยาบาลมาได้เจ็ดวันเราต้องกลับไปหาหมอเพื่อดูอาการอีกเจ็ดวันแล้วก็ถามหมอว่าเอ๊ะทำไมเขาทานยาตัวไหนไปคะทำไมถึงได้ผิวหนังเกรียมไหมอย่างนี้เขาบอกว่าอ๋อมียาตัวนึงที่มันไปฆ่าเชื้อราในสมองยาตัวนี้มันจะแรงมันก็เลยจะทำให้เป็นแบบนี้ ถ้าเราหยุดยาตัวนี้สักพักมันก็จะดีเราก็เลยให้เลิกกินเลยกลับมาบ้านเราก็เลิกกินเลย
ก็กินเอนไซม์
ก็ ทานแต่เอนไซม์มาตลอดเลย เขาก็ดีขึ้นมาพอกลับมาบ้านก็ปกติอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ เพียงแต่ว่าเหมือนกับเราป่วยพอออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆใช่ไหมคะก็ มีอยู่บ้างเจ็ดวันแปดวันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเพลียๆอยู่แต่ว่าพอเราใช้นี่มาก็เราเพราะเราทานมาตลอดเนี่ยค่ะทานมาตลอดมันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับอะค่ะก็ได้ ประมาณสักสามเดือนมั้งจากจากที่เราอยู่โรงพยาบาลรวมที่อยู่โรงพยาบาลด้วยประมาณสามเดือนได้มันเขาก็ทำกิจกรรมได้หมดทุกอย่างพี่ที่เขาเอาเอนไซม์มาให้เขาบอกว่าเราทานคู่กับยาได้ยาหมอเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยยังยังไม่กล้ามาทานตัวนี้เต็มตัวเราทานคู่กับยาได้เพราะว่ามันจะทำให้ยานะดูดซึมเข้าในร่างกายได้เร็วขึ้น เราก็เลยทานคู่กันมาแต่ช่วง แล้วพอจากเจ็ดวันนั้นไปแล้วใช่ไหมประมาณอีกเดือนหนึ่งหมอนัดไปพอเดือนหลังหมอให้ยามานี่เราก็ไม่ทานแล้วค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ดีขึ้นนะหน้าเขามันก็ไหม้เกรียมอยู่งั้นนะเราก็เลยทานแต่เอนไซม์อย่างเดียว เพราะว่าก็ต้องไปตรวจเลือดสามเดือนไปทีหนึ่งก็ต้องตรวจเลือดมันก็จะค่อยดีๆขึ้นใหม่ๆมาเกล็ดเลือดก็ไม่ดี เพราะออกไปจากโรงพยาบาลใหม่ๆใช่ไหมเกล็ดเลือดก็ไม่ดีแต่ตอนนี้มาก็ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วนะคะมันก็ดีขึ้นแต่ตอนนี้ปกติแล้วค่ะตับเติบก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว โอเคเรียบร้อยหมดไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาแล้วค่ะ
เพิ่งไปตรวจเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เมื่อตอน
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
กลางเดือนที่แล้ว ดีมากแล้วค่ะไม่มีอะไรหมอก็ให้ยามาตอนแต่ก่อนนี้ยาเป็นถุงๆแต่นี่ยาให้ยามาตัวเดียวแต่เราก็ไม่กินเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ดีดีหมดแล้วครั้งสุดท้ายที่ไปหามาก่อนหลังปีใหม่มาเนี่ยหมอบอกแล้วว่าตับอะไรก็ดีแล้วนี้ธรรมดาต้องนัดสามเดือนทีเดี๋ยวนี้ก็นัดเป็นตอนนี้นัดหมอนัดหกเดือนหกเดือนให้ไปดูอีกทีหนึ่ง
แก
เขาก็ให้ยามาแต่ว่าเราก็ไม่กินเหมือนเดิม
หมอแกเคยเห็นยาผม
เราก็ไม่กินเหมือนเดิม
แกถามว่าเฮ้ยกินตัวนี้เลยเหรอเขาเคยถามผมนะครับเคยถามกับตัวผมเองอะว่าเฮ้ยกินตัวนี้เลยเหรอ
หมอก็ถามนะคะว่าว่าทานอะไรด้วยหรือเปล่า
บอก
เราทานให้ยามันเรามีอย่างอื่นหรือเปล่าเราก็บอกมีค่ะก็เอาเอนไซม์หมอขอดูได้ไหมก็ไปให้เขาดู
กินยาตัวนี้เลยเหรอ บอกครับ
เขาเขาหมอก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ว่ามันก็โอเคเขาดูว่ามันผสมอะไรไม่อะไรเขาว่าโอเคก็ดีมันก็ดีกับร่างกายแล้วเขา
เขาบอกว่าดีนะกินดีเขาบอกกินเถอะกินดี กินดีเขาบอกว่ากินดีเขาบอกกับผมกินดีกินเถอะ
เขาอยากรู้ไงเขาว่าเรากินอะไรเข้าไปเพราะว่า
แบบคนที่เป็นพร้อมๆผมอ่ะมันก็ไม่หาย
เขากลัวมันจะเป็นเขากลัวมันจะเป็นอันตรายกับโรคเขาไงหมออ่ะแต่เขาว่าโอเคใช้ได้แต่เขาก็ดีมาเรื่อยๆทุกวันนี้ก็โอเค
แต่ผมก็กินทุกวันนะครับเอนไซม์ กินทุกวันวันละเช้าสิบ
อืม
กลางวันสิบแล้วก็เย็น ก่อนอาหารนะ ทานทุกวัน อาหารเสริมตัวนี้ มันช่วยได้หลายอย่างนะครับว่าผมเคยเห็นคน เป็นมะเร็งเป็นหลายอย่างอ่ะเป็นโรคตับเป็นโรคอะไรเงี้ย เขาเคยมาทานนะปากแหว่งเงี้ยจะ เลาะลิ้นเลาะอะไรเงี้ยผมเคยไปไปดูว่า เขากินแล้วแผลเขาก็แห้งดีฮะ ผมคิดว่ามันช่วยชีวิตคนได้นะ
สิ่งแวดล้อมและวิถีการดำรงชีวิตปัจจุบันเป็นตัวการสำคัญในการทำลายสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศความเครียดจากการทำงานหรือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโรคภูมิแพ้
หมอก็เลยบอกว่าคุณเป็นมะเร็งโพรงมดลูกที่อายุน้อยที่สุดในโรงพยาบาลนั้น คือเราก็กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ จุกหน้าอก หายใจเหนื่อยง่าย เพราะว่ามันจะเหมือนคนอายุเยอะ มันทานแล้วมันรู้สึกดีกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายเราไม่อ่อนเพลียง่ายอะค่ะ เพราะมันฟื้นตัวเร็วมากกินตัวเนี้ยค่ะ
มะเร็งปากมดลูก เจ็บ เจ็บมากเลย เจ็บร้าวไปหมดเลยอ่ะ จนทนไม่ไหวผอมลง แล้วก็ดำเกรียมเนี่ย ผิวเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะ ผิวเนี่ย หน้าตานี่ก็ดำเกรียมไปหมด
ถ้าว่าคนจะตายก็ไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
เริ่มต้นกินเอนไซม์มาก็เออก็ ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผลออกมามันก็ตอนนี้ก็คือว่าสรุปก็คือ อาหารเสริมตัวนี้ คือทำให้อยู่ได้ทุกวันนี้
โภชนาบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลร่างกายช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วยเหล่านี้ได้ ด้วยพลังมหัศจรรย์ของอาหารจากธรรมชาติโดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิดด้วยกระบวนการผลิตจากเทคโนโลยีด้านอาหารสมัยใหม่มาบรรจุร่วมกันไว้ใน Green Cyber พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ Green Cyber นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระเอนไซม์สกัดจากพืชและสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายจากธรรมชาติมารวมไว้ในหนึ่งเดียวนี้ Green Cyber ประกอบด้วยสาหร่ายสไปรูรีนาจมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง และยังมีเอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง ยี่สิบ ชนิด นี่คือมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่อยู่ในกรีนไซเบอร์อาหารจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องร่างกายและฟื้นฟูสุขภาพ กรีนไซเบอร์ผลิตภัณฑ์อาหารอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติ อย่ารอให้ป่วยมาดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยกรีนไซเบอร์ กรีนไซเบอร์หนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทบรรจุ หนึ่งร้อย แคปซูลสั่งซื้อตอนนี้พิเศษลดเหลือเพียง เก้าร้อย บาทซื้อสามกล่องลดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
เพียงคุณโทรมาที่ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด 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 เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด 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 หก เก้า ห้า หนึ่ง แปด
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำยังไงดีให้ห่างไกลจากโรคร้ายเหล่านั้นนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกๆท่านค่ะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในรายการของเราด้วยนะคะรวมไปถึงครั้งหน้า Apple สัญญาเลยค่ะว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะรวมไปถึงท่านใดที่กำลังมองหาอาหารเสริมอยู่อย่าลืมนะคะจะต้องมองหาสามองค์ประกอบนี้เท่านั้นที่จะต้องควรมีค่ะอย่างแรกเลยคือโปรตีนวิตามินและเกลือแร่ค่ะอย่างที่สองคือเอนไซม์ค่ะและอย่างที่สามคือสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะถ้าเจอทั้งสามเหล่านี้แล้วที่เป็นองค์ประกอบคุณสามารถทานได้เลยค่ะสุขภาพของคุณก็จะแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นอีกด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะกลับมาเจอกันครั้งหน้ากับกินดีอยู่ดี Good Food Good Health ค่ะวันนี้ Apple ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ